บทสรุปหนังสือ ตัวคุณคือศัตรู โดย ไรอัน ฮอลิเดย์ แก่นของหนังสือ หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้คือ อัตตา หรือ อีโก้ เป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดในการพัฒนาตนเองและการประสบความสำเร็จในชีวิต เขาอธิบายว่า อัตตาคือความรู้สึกมั่นใจเกินเหตุการหลงตัวเอง และการให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์มากกว่าความเป็นจริง อัตตาทำให้เราหลงทางตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของความสำเร็จไปจนถึงยามที่เราประสบความสำเร็จและยามที่เราล้มเหลว หนังสือแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักคือช่วงแห่งการแสวงหา ช่วงแห่งความสำเร็จ และช่วงแห่งความล้มเหลว โดยอธิบายว่าอัตตาเข้ามาขัดขวางเราในแต่ละช่วงอย่างไรและวิธีรับมือกับมัน ช่วงแห่งการแสวงหา ในช่วงเริ่มต้นของการทำสิ่งใหม่ๆ อัตตามักทำให้เราหลงคิดว่าเรารู้มากกว่าที่เป็นจริง ทำให้เราไม่เปิดใจเรียนรู้ ฮอลิเดย์เสนอวิธีจัดการกับอัตตาในช่วงนี้ดังนี้ 1. เป็นนักเรียนตลอดชีวิต ความปรารถนาที่จะเรียนรู้ต้องมาก่อนความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ ให้เห็นคุณค่าของการเรียนรู้มากกว่าการได้รับการยอมรับ คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ คือคนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เลือกที่จะฟังมากกว่าพูด ถามมากกว่าตอบ 2. พูดน้อย ทำมาก อัตตาชอบให้เราประกาศเป้าหมายและความฝันอย่างโอ้อวด แต่การพูดมากเกินไปกลับลดแรงจูงใจในการลงมือทำ ให้เน้นการลงมือทำอย่างเงียบๆ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ต้องการการโฆษณาชวนเชื่อ 3. รู้จักจุดอ่อนของตัวเอง ความมั่นใจเกินไปทำให้เราประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินจริง จงยอมรับข้อจำกัดและจุดอ่อนของตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาและเติบโตได้อย่างแท้จริง การรู้จักตัวเองคือก้าวแรกของการพัฒนา ช่วงแห่งความสำเร็จ เมื่อเราเริ่มประสบความสำเร็จ อัตตามักทำให้เราหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองเก่งกว่าที่เป็นจริง และเริ่มละเลยสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในตอนแรก ฮอลิเดย์แนะนำวิธีจัดการกับอัตตาในช่วงนี้ดังนี้ 1. รักษาความถ่อมตน ความถ่อมตนไม่ได้หมายถึงการมองตัวเองต่ำต้อย แต่หมายถึงการมองตัวเองตามความเป็นจริง ไม่มากไปไม่น้อยไป ความถ่อมตนช่วยให้เรายังคงเปิดใจรับฟังและเรียนรู้แม้ในยามที่ประสบความสำเร็จ 2. รักษาวินัยในตัวเอง ความสำเร็จมักนำมาซึ่งความประมาทและการผ่อนปรน จงรักษามาตรฐานและวินัยในตัวเองไว้ แม้ในยามที่คุณได้รับการยกย่องและชื่นชม ความสำเร็จที่ยั่งยืนเกิดจากการทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่การทำตามอารมณ์ 3. ยอมรับบทบาทของผู้อื่น ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้โดยลำพัง ให้ยอมรับและชื่นชมคนที่ช่วยให้คุณมาถึงจุดนี้ได้ อัตตามักทำให้เราคิดว่าความสำเร็จเกิดจากความสามารถของเราแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งไม่เป็นความจริงเลย ช่วงแห่งความล้มเหลว เมื่อเผชิญกับความล้มเหลวหรืออุปสรรค อัตตามักทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดมากเกินไป โทษคนอื่นและยึดติดกับอดีต ฮอลิเดย์แนะนำวิธีรับมือกับอัตตาในช่วงนี้ดังนี้ 1. แข็งแกร่งในยามยากลำบาก ความยากลำบากเป็นโอกาสในการเติบโต ไม่ใช่การลงโทษ มองความล้มเหลวเป็นข้อมูลย้อนกลับและโอกาสในการเรียนรู้ ไม่ใช่การตัดสินคุณค่าของตัวเอง คนที่แข็งแกร่งจริงๆ คือคนที่ลุกขึ้นได้หลังจากล้มลง 2. รักษาใจให้เป็นกลาง อย่าให้อัตตาพาคุณไปสู่ความสุดโต่งทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ฝึกมองสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมา ไม่เพิ่มอารมณ์หรือการตีความมากเกินไป การรักษาใจให้เป็นกลางช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น 3. ยอมรับความจริงและปล่อยวาง บางครั้งเราต้องยอมรับว่าบางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา อัตตามักทำให้เรายึดติดและไม่ยอมปล่อยวาง การยอมรับความจริงไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่เป็นการให้พลังตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ บทสรุป ตัวคุณคือศัตรู ไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรมีความมั่นใจหรือความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่สอนให้รู้จักแยกแยะระหว่างความมั่นใจที่สร้างสรรค์กับอัตตาที่ทำลายล้าง ฮอลิเดย์เตือนเราว่าการต่อสู้กับอัตตาเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบสิ้น เราต้องตระหนักรู้และระมัดระวังมันอยู่เสมอ ทั้งในยามที่เราแสวงหา ยามที่เราประสบความสำเร็จและยามที่เราล้มเหลว ชีวิตที่มีคุณค่าไม่ได้วัดจากการได้รับการยอมรับหรือคำชื่นชม แต่วัดจากการเป็นคนที่ดีขึ้น มีประโยชน์มากขึ้นและมีปัญญามากขึ้นในทุกๆวัน ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเอาชนะศัตรูตัวสำคัญนั่นคืออัตตาของเราเอง นี่คือสรุปใจความสำคัญของหนังสือ ตัวคุณคือศัตรูของไรอันฮอลิเดย์